ถ้ามีเก้าต้องมีหกปู่บอกแล้วว่าให้หกหัวลงลูก สาธุ ใครเอาขึ้นไป
แล้วก็กด ติดตามที่สำคัญเลยครับ ต้องกดติดตามไว้ก่อน กดตรงสีแดงๆเลยครับ ก็สวัสดีนะครับ คุณผู้ชม Khon Surin TV นะครับ วันนี้ผมเดินทางมาที่ศาลตาเซนะครับ มาหาแม่ร่างแมวนะครับ แม่ร่างแมวบอกว่างวดที่แล้วได้สามตัวตรงๆเลย งวดนี้เลยเดินทางมาแก้บนนะครับ เดี๋ยวแม่ร่างแมวจะสื่อกับตาเซว่าอย่างไร ได้เลขอะไร เดี๋ยวเราเข้าไปติดตามรับชมกันปะ ไปกันเลย
วันที่สอง ขอให้ตาไปช่วย ลูกหลานทาง สูงเนินด้วยเด้อ เพราะเราจะต้องใช้เงินหลายช่วยเหลือลูกหลานมีโชคมีลาภมีบุญบารมีด้วยเด้อสาธุ
มุมนี้ สาธุ สวัสดีอีกครั้งนะครับ ร่างทรง แม่แมว ตาเข้ามาแล้ว
นั่น
ตาเซมาแล้ว
โอ้ตาขอน้ำขาวให้ตากินหน่อยนะลูกนะ
มีแก้วไหมมีแก้วไหมขอแก้วรูปดิ
ฮะขอแก้ว
อุ้ย ลิ้นน้ำขาวให้แกเลย
น้ำครับ
โอ้ลูกหลานได้มาจากทางไกลแล้วเนาะที่บนเขาไว้หัวหมูแล้วก็ไข่ต้มขนม
ครับ ครับ อ่ะ
เออมาหาตานะลูกนะเดี๋ยวตาจะให้ไปอีกช่วยเหลือลูก
น้ำขาวครับ
ตาได้เห็นหมดแล้วลูกนะที่ลูกได้เรียก
ครับ
ลูกหลานกำลังมีทุกข์ลูก
ครับ
ถ้าถูกสามตัวของตานะงวดนี้
ตาหิวน้ำขาว
ถ้าตาให้ไปถูกสามตัวไปทำบ้านให้ล่างไว้นะ หรือให้ตะเคียนอยู่ที่นั่นก็ได้ลูก
ที่ไหน
ไม่จะเอามานี่ลูกเนาะ
เดี๋ยวต้องเอามานี่เลยอ่ะ
อืม ไอ้นายนี่ถูกเยอะไหมลูก
ไม่เยอะหรอก
ไอ้นายนี่ถูกสองตัวสามตัวของตาเลยเนาะ
โอ้ตากินน้ำขาวเลยเนาะ
เอาไหมลูก
ไม่ครับ
โอ้ตาหิวมาตั้งนานแล้วลูกไม่ได้กินขอ้งใครเลยนี่ได้กินของอีนางนี่ลูก
โอ ครับ
เนี่ยถ้าตาให้ถูกไปทำบ้านให้อีนางนะ ไปทำหลังเล็กๆให้ใหม่ลูก
โอ้ เล็กเนี่ยแหละเต็มบ้านเขาเลย
อืม สงสารนี่นางมันลูก
ครับ
ขอกระดาษหน่อยลูกมีกระดาษไหมลูก
กระดาษ
กระดาษ ไม่กระดาษเช็ดปาก
อืม
กระดาษเช็ดปาก
มีบอก
มีลูกหลานมาจากทางไกลเนาะเดี๋ยว ตาจะให้ค่าน้ำมันกลับนะลูกนะ
ครับ
ครับ
เออ
ให้สามตัวเลยเด้อตาสามตัวตรงๆเด้อตาเด้อ
ซื้อให้ดีนะลูกนะ
จันเขาล่าง
ไปบ้านไหมลูกไปบ้านล่างไหมลูก
ครับ
วันที่สามสิบลางไอ้น้อยจะเปิดนะเราตะ ตะเคียนกับปู่
อืม
ปู่นุจรินลูกปู่นุจรินเที่ยวที่แล้วให้แปดเก้าสามลูกนะ ที่บ้านลูก ซื้อให้ดีนะลูกนะถ้ามีเก้าต้องมีหกปู่บอกแล้วว่าให้หกหัวลงลูก อืม ของตาไม่ให้ลูกผิดเนาะให้ศูนย์เก้าสามลูกเนาะ มีของปู่ลูก ที่ก็ถูกตัวกงของปู่กันหลายคนนะเขาจะมาวันนั้นเลยลูก
เอาอีกไหมนี่น้ำขาวเลย
อืม เอาลูก นานๆมาลูกเนาะ กินไหมลูก
ล่างอ่ะจะไม่ไหวอ่ะ
โอ้ไหวที่ลูก อืมร่างเก่งจะตายน้ำแดงยังกินได้เลยเนาะ
แล้ว แล้วตาก็
เหล้าขวดละพันยังกินมาแล้วลูก
ตารับเอาไปด้วยนะ
โอ้โหขอบุหรี่มวนใบตองเลย มีไหมลูก
ไม่มีแล้วนี่เอาในนี้ได้ไหม
งั้นเอาบุหรี่ของลูกเนี่ย มาวันนี้ให้เมาไปเลยเนาะไม่ต้องกลับหรอกนอนอยู่กับตาที่นี่
กราบไม่ได้หรอก
นอนอยู่นี่ทุกคืนได้ไหมลูก
เด็กน้อยมันไม่อยู่เลย
โอ้ยไม่ใช่เด็กน้อยหรอกห่วงคนตายซะมั้ง
ทิ้งไว้นั่นน่ะ พรุ่งนี้ต้องไปโรงเรียนด้วย
อืม โอ้ตาเคยจะดูดใบตองเนาะเอาไว้นี่ตาดูด
อืม
ไม่อร่อยเลยลูก
มีตอนนี้ มีไปต่อ
อืม ถ้าตาให้ไปถ้าถูกวันนี้สามตัว จะเอาตะเคียนไว้โน่นหรือจะไปเอากันมาลูก
จะไปเอามาอยู่นี่
จะรับมาอยู่บ้านนี้ใช่ไหมลูก
แต่เสาที่มันใหม่เขาจะเอามาได้ไหมที่นี่
ไปหาร่างลูก เดี๋ยวตาจะช่วย มีคนมีปู่ช่วย มีช่วยก็หลายคนลุงนะ จะช่วยเอาร่างเข้ามานะ ไปเอาร่างเข้ามาเลยลูก เอาร่างตะเคียนผมยาวๆลุงนะ เอามาทำไว้ตรงประตูหรอก ตรงดอกไม้ต้นสีเหลืองๆตรงนั้นลุงนะ
ครับ
ทำบ้านแล้วก็เชิญเข้ามาลูก ถ้ามาก่อนปีใหม่นี่ได้ งวดนี้ เขาจะเปิดกันลูกนะ แม่ตะเคียนนะลูก ไอ้น้อย แม่ตะเคียน แล้วปู่นุจรินลูกเขาจะช่วยกันลูกนะ มีอยู่สามสายลูก สี่สายเขาจะช่วยกันลูก ปีใหม่นี้ลูก แล้ววันที่สามสิบนี่ต้องเลี้ยงเขาลูกนะ
เอาไหมบุหรี่
ตาจะดูดแค่นี้ลูก จะกินน้ำ นานๆมาทีลูกนะ เอาหัวหมูมาหัวน้อยเนี่ยตาไม่อิ่มหรอกตั้งสามคนละ นี่ยัง
อืม
โอ้ไม่เห็นหันตาหรอกไหนน้ำจิ้ม
นี่น้ำจิ้ม
ตา <coughs> กินยังไงลูก ไม่เห็นหันให้ตาสักนิดเลยลูก
ยังไม่ได้หั่นเลยมากันนะ
ให้ตาแทะไอ้นี่แล้วมั้งเนี่ยลูกเนาะ ไปไหมลูก ไปบ้านตาไหมลูก ไปนู่นนะลูก ไปไหมลูก เดี๋ยวตาจะไปอยู่นู่นแล้ว
โคราช
จะไม่ไม่อยู่ที่นี่
โคราชโคราช
ทำไมคือเงียบในเราอยู่นี่
ไปบ่เพิ่นว่าไปบ่
ก็มันไม่มีคนเข้าแล้ว
วันวันวันปีใหม่ด้วยเนาะ
เดี๋ยวมันจะดังที่นู่น
เดินทางยาก เดินทางลำบาก
วันที่สามสิบตาก็จะไปนู่น
เออ
ตะเคียนก็อยู่นู่น อยู่กันเยอะ ไอ้น้อยจะเปิดทีเดียวเลยลูก
ครับ โง่อยู่สุรินทร์เอา
อืม
ตาจะให้เด้อตาให้ตัวไหนเอาตัวนั้นเลย ตาจะให้สองหาง สองหางไปก่อนเด้อ
ตาจะช่วยล่างลูกนะ
ครับ
จะช่วยอีกเที่ยวลูก
ตาทำไมที่นี่มันเงียบมันไม่ทำให้มันดังสักคืนนึงอ่ะ
ลองให้ตามาอยู่สักพักลูกดังแน่นอนเดี๋ยวตาจะตรงตอนนี้จะให้บ้านโน้นดังก่อนลูก
สีนี้ชัดชัดดีครับ
เอาเอาสีแดง
อืม
สีสีสีแดงมันไม่ค่อยชัด
ถ้า เดี๋ยวให้บ้านโน้นดังก่อน แล้วจะไม่เอาเอาเงียบๆไงแล้วไม่ต้องเปิดหรอก
อันนี้มันก็ดังพอแล้วไอ้น้อยคนเดียวก็ ก็ชูดแล้ว
ยังไงก็ได้ของไอ้น้อยอะลูก ยังไงมันก็ให้อยู่แล้ว เที่ยวที่แล้วเลี้ยงมันไหมที่มาเปิดเจ็ดงวดอะลูก
ไม่ได้เรียน
มันมาให้เลยใช่ไหมลูก
ครับ
อืม
แต่วันที่สามสิบต้องขึ้นโค้ยมัน
มันจะให้แค่เจ็ดงวด วันที่หนึ่ง วันที่สิบหก วันที่หนึ่ง สิบหกหนึ่ง สิบหกหนึ่ง เจ็ดงวดมันก็จะหยุดนะ
ครับ
ระวังปูนุจรินในบ้าน ศาลที่บ้านที่บ้านที่ทำให้ ปู่จะเริ่มปล่อยแล้วนะ ใกล้ปีใหม่แล้วลูกนะ งวดที่แล้วก็ของปู่ผิดตัวเดียวลูกนะ ของปู่ให้แปดเก้าสามใช่ไหมลูก
ครับ
มันออก แปดหกสาม แต่ก็ถูกกันหลายคนนะลูกนะ ของตานี่ลูกถูกรวมกันใช่ไหมลูก เก้าสามหกสามนี่ลูก
ครับ
มันเป็นกันไหนอืม
อืม นี่เดี๋ยวกลับไปนี่คืนนี้ทำปู่เลยนะ
ครับ
ประมาณทุ่มนึงทำปู่เลย เพราะร่างจะไม่อยู่นะ ร่างจะไปแล้วไม่ได้กลับเนี่ย จะมาก็วันเปิด วัน ยี่แปด ยี่แปดนี่ชุมงานเลยใช่ไหมลูก ยี่สิบเก้า
ยี่สิบเก้า
วันนี้เย็นนี้ทำปู่นุจรินเลยลูก ประมาณทุ่มนึงลูกนะ แล้วนี่ร่างจะเดินทางเลยไหมลูกเนี่ย ตาจะได้ไม่ไปส่งลูก
อยู่นี่อยู่เขาก็
อืม อ้าวตาจะช่วยลูกนะ ช่วยร่างลูก จะได้มีบ้านมีช่องอยู่อย่างเขาลูก วันที่เท่าไหร่เนาะลูกเขียนเอานะลูกนะ
เขียนชื่อตาไว้กัน
อืม
จะเซ
ตาซีตาซี
จะเซมาให้
เก้าศูนย์สี่
หก ห้า แปด
อืม
เก้าศูนย์สี่หกห้าแปด
เลขล่างตาให้หางนึงลูก ซื้อแล้วไม่ซื้อก็แล้วแต่นะลูกนะ
หกเจ็ด
หกเจ็ด
แค่นี้ลูก
เก้าศูนย์สี่
แค่นี้แล้วลูกนี่ลูก
หกห้าแปดแล้วก็หกเจ็ด ครับ
นี่ลูก ตัวโกงหางนั่นตัวกันหางลูก เดี๋ยวตาวงให้เลยลูกนะ
ครับ วงเลยเก้าศูนย์สี่นะครับ
วงเลยครับ เก้าศูนย์สี่
นี่ลูก นี่ลูกของตาลูกนะให้ค่าน้ำมันลูกหลานลูกที่ได้
ครับ ครับ
มาหาตาลูกที่มาเลี้ยงกันเนี่ยลูก นี่ตาใกล้ก็ถูกนิดหน่อยลูกนะหวยลาวแล้วหวยใหญ่ลูก
ตาเซนะครับ เก้าศูนย์สี่
เก้าศูนย์สี่
ถึงมาลูก
หกห้าแปดล่างหกเจ็ดตัวเดียว
ห้าแปดล่างหกเจ็ดเม็ดเดียว
ครับ
วงกลมเก้าศูนย์สี่
เล่นให้ดีนะลูกนะ
ครับ
ตาเซ
อย่างที่ตาบอกก็ลูกสี่เก้าศูนย์สี่ ศูนย์กับหนึ่งแทนกันนะลูกนะ
มันจะเป็นหนึ่งอีกเลยมันหลายตัวนั่นน่ะ
อืม
ไม่เอาก็ได้ลูกนะเอาหนึ่งสี่เอาศูนย์สี่กับหนึ่งสี่ก็ได้ลูก ไม่ต้องกลับหรอกลูก ถ้าถูก ย้อนมาหาตายลูกนะ ย้อนมาได้ไหมลูก
ได้แต่ว่าต้องนานหน่อยแล้วมัน ไม่ใช่ภาระเลยนู่นหลังปีใหม่ไปนู่น
ได้ลูก เพราะปีใหม่ตาก็ต้องไปอยู่โน่นไปช่วยร่างอยู่โน่นก่อนลูกนะ เพราะต้องไปทำพิธีให้ร่างที่โน่นลูก มีผี ตายโหงหลายคนลูกไปรวมกันอยู่นั่น อยู่จุดทางสามแพร่งลูกนะ ตรงเก่าอะลูก ก็จะต้องไปดู ทางโน้นก่อนลูก นี่ลูกนะซื้อกันให้ดีลูกตาให้แค่นี้ลูกของขวัญปีใหม่ลูกแล้วให้ลูกด้วยค่าน้ำมันที่มากันลูก
ครับ
เก้าศูนย์สี่
ที่มาเลี้ยงตาลูก
หกห้าแปด
ตายาย
ล่างหกเจ็ด
ยังไงก็ต้องได้ย้อนมาลูก
เก้าศูนย์สี่
เชื่อเถอะลูก
หกห้าแปด
นี่
หกเจ็ด
ของขวัญปีใหม่ของตานะลูกนะตาว่าจะมาตั้งแต่วันพุธแล้วเนาะ
ครับ
มาไม่ได้มันต้องติดอยู่นู่นงานเขาไปเลย
อืม เอาลูกแค่นี้ลูกเนาะ
ครับ เก้าศูนย์สี่ หกห้าแปดแล้วก็
ซื้อให้ดีนะลูกนะ
หกเจ็ด
ศูนย์ก็หนึ่งตัวเดียวก็ลูกนะ ซื้อให้ดีลูก อย่างที่ตากลับให้หมดที่แล้วลูกหกหัวขึ้นหกหัวลงครับ
ครับ
เอาลูก
เก้าศูนย์สี่
ตาให้แล้วลูกของขวัญปีใหม่ลูกนะ
หกห้าแปด กับหกเจ็ด ครับ
ถ้าถูก สามตัวหรือสองตัวย้อนมาหาตาอีกลูกนะ
แล้วก็กด ติดตามที่สำคัญเลยครับต้องกดติดตามไว้ก่อนกดตรงสีแดงๆเลยครับ